สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งเพจ Facebook และ YouTube นะคะสำหรับวันนี้เราไม่ได้มาทำอาหารนะคะ วันนี้จะเอาความสวยความงามมาฝากเพื่อนๆค่ะ เราจะทำสครับขัดผิวจากกากกาแฟกันค่ะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งผิวกายและพอกหน้าได้ด้วยนะคะ สำหรับประโยชน์ของกาแฟ นอกจากจะทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าพร้อมลุยงานในแต่ละวันแล้ว กากกาแฟที่เหลือจากการชง ยังสามารถนำมาทำสครับได้อีกด้วยนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกาแฟค่ะ กาแฟจากเมล็ดกาแฟแบบนี้นะคะ พอชงเสร็จก็จะได้กากกาแฟค่ะ พอเหลือกากกาแฟจากการชงแบบนี้ เราต้องผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ จากนั้นก็นำมาบดให้เม็ดเขาเล็กลงแบบนี้ค่ะ บดให้ละเอียดเป็นผงแบบนี้เลยค่ะ จะได้ไม่บาดผิวเรานะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำผึ้งโยเกิร์ตค่ะ และเตรียมกระปุกไว้ใส่ด้วยค่ะ และเรายังใส่ผงทานาคาอีกด้วยนะคะ ต่อไปเราไปผสมกันเลยค่ะ ใช้กากกาแฟหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยก็จะมีอยู่ห้าช้อนค่ะ สำหรับกากกาแฟจะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย และมีคาเฟอีน ซึ่งช่วยลดการอักเสบของสิวด้วยนะคะ และยังช่วยดีท็อกซ์สารพิษให้กับผิวหนังด้านนอกได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งกากกาแฟจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วให้หลุดออกค่ะ ต่อไปเป็นโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตเราจะใส่สี่ช้อนนะคะ สำหรับโยเกิร์ตก็จะมีความดีงาม ช่วยเนรมิตผิวให้ขาวใสเนียนนุ่มได้ด้วยค่ะ ซึ่งในโยเกิร์ตจะมีแลคโตบาซิลลัสที่ช่วยขจัดแบคทีเรีย และมี เอ เอช เอ ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และในส่วนของน้ำผึ้งก็อุดมด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายเลยค่ะนอกจากจะช่วยบำรุงผิวแล้ว ยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องสิวริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าได้อีกด้วยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะใส่วันนี้ก็คือทานาคาค่ะ ผงทานาคาหาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ ซึ่งทานาคาจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องความมันบนใบหน้าค่ะ ช่วยขจัดแบคทีเรียและทำให้สิวที่อักเสบยุบตัวลงได้ด้วยค่ะ และยังช่วยรักษารอยสิว กระฝ้าจุดด่างดำให้ผิวเรียบเนียนอีกด้วยนะคะ พอคนผสมเข้ากันดีแล้ว ใส่กระปุกเก็บไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีเก็บรักษาเมื่อเราใช้ไม่หมด ก็ใส่ในตู้เย็นไว้นะคะ ใช้ได้ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะคะ สำหรับผิวกายเราจะสครับผิวก่อนอาบน้ำนะคะ หยอดสครับแล้วลูบวนเป็นวงกลมค่ะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ตอนล้างออกก็ขัดวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับผิวหน้าก็พอกหน้าทิ้งไว้ สิบ นาทีเหมือนกันค่ะ และตอนล้างออกก็ลูบเบาๆนะคะ เพราะว่าผิวหน้าเป็นผิวที่บอบบางค่ะ เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะคะ เราสามารถเนรมิตความสวยด้วยตัวเองค่ะ ไม่ต้องเสียเงินเข้าสปาเลยนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามเจนด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ